วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมของผมนะครับ ซึ่งโปรแกรมของผมทำขึ้นก็คือ โปรแกรมคำนวณค่าต่างๆนะครับ ซึ่งหน้าต่างโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้ครับ ฟอร์มที่ 1 ส่วนที่ 1 ส่วนนี้จะเป็นส่วนบอกวันที่แล้วก็เดือนปีบอกเวลานะครับ ซึ่งเวลานี้จะเดินตรงกับเวลาของเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆนะครับ และโปรแกรมคำนวณของเราก็จะมีการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน การหาความชันกราฟ การหาความเร็ว อัตราเร็ว ความเร่งของฟิสิกส์นะครับ เราไปลองโปรแกรมแรกกันเลยครับ เมื่อคลิกมามันก็จะเข้ามาฟอร์มที่ 2 นะครับ ฟอร์มที่ 2 การหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน จากสูตรนะครับ ค่าจริงลบค่าทดลอง ส่วนค่าจริงคูณ 100% ครับ จากสูตรของมัน เราก็มาลองแทนค่าดูครับ ลองค่าจริง 100% ครับ ค่าทดลอง 91 ครับ ลองคำนวณดูครับ ความคลาดเคลื่อนก็จะเป็น 9% เราก็ล้างข้อมูลออก ลองใหม่นะครับ เอาเป็น 88% ค่าทดลอง 71% ครับ ลองคำนวณครับ เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ 19% นะครับ ก็จะทำงานในลักษณะนี้ครับ ก็ไปลองดูโปรแกรมที่ 2 เลยครับ การหาความชันกราฟนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจากการหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ครับ โดยเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนเพิ่มตัวแปรขึ้นมาครับ ก็ลองมาลองเลยดีกว่าครับ จากสูตร delta y ลบส่วน delta x นะครับ แล้วก็ลองแทน y 2เป็น 9 y 1เป็น 4.2 ค่า x 1เป็น 5 x เอ้ยขออภัยครับ เมื่อกี้ x 2ครับ อันนี้ x 1ครับ x 1เป็น 1.6 ครับ ลองคำนวณดูครับ ค่าความชันกราฟก็จะออกมานี่ครับ 1.41 ครับ ประมาณนี้ครับ ลองอีกค่าหนึ่งก็ได้ y 2เป็น 10 ครับ y 1เป็น 6 y x 2เป็น 4 x 1เป็น 1.7 ครับ ลองคำนวณดูครับ ความชันกราฟก็จะออกประมาณ 1.739 ครับ ประมาณนี้ครับ เราไปลองดูโปรแกรมที่ 3 ก่อนเลยนะครับ จะขึ้นมาที่ฟอร์มที่ 4 นะครับ ซึ่งจะเป็นแท็บนะครับ เป็นแท็บ จะเป็นเรื่องเดียวกันครับ แต่มี 3 สูตร ประมาณ 3 สูตร เราลองหาสูตรที่ 2 ดูครับ จากสูตรนะครับ v เท่ากับ s ส่วน t ครับ v ก็คือความเร็วนะครับ s ก็คือระยะทางครับ มีหน่วยเป็นเมตรครับ ส่วน t ก็คือเป็นเวลาครับ มีหน่วยเป็นวินาทีครับ เรามาลองทดสอบคำนวณดูครับ เอาเป็นนักวิ่ง วิ่งที่ 100 เมตรครับ ใช้เวลา 9.56 ครับ ลองคำนวณดูครับ เขาจะวิ่งได้ประมาณ 10 เมตรต่อวินาทีครับ ลองเป็น 200 เมตรครับ วิ่งได้ 19.56 ครับ เขาจะวิ่งประมาณ 10.22 เมตรต่อวินาทีครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งโปรแกรมผมก็หลักการทำงานก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ